ที่ตลาดเนี่ย เขาก็จะเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังนะ ก็น่าจะเหมือนเปิดเพลงให้คนฟังแล้ว มันอาจจะได้สุนทรีแล้วก็ทำให้ต้นไม้นี่รู้สึก เติบโตเบ่งบาน อารมณ์ดีอะไรประมาณนั้นมั้ง
Two, three, come on!
สวัสดีครับผม nicetomeetyouna ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนพฤกษชาติไม้ดอกไม้ประดับ เดี๋ยวครับอย่าลืมกดซับให้ผมด้วยนะครับ ภารกิจของผมคือผมจะมาตามหาตลาดที่ไม่มีหรือไม่ได้ขายต้นญาญ่าหรือต้นมอนสเตอร่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวนพฤกษชาติไม้ดอกไม้ประดับนี้จะมี ต้นญาญ่าหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปของสวนพฤกษชาตินะครับ ก็ถ้าเราเดินเข้ามานี่ก็จะเจอพวก มีต้นไม้สวยๆให้ดูอยู่นะ สวนพฤกษชาตินี่ก็จะเป็นตลาดขายต้นไม้ที่ไม่ได้ใหญ่นะครับก็เล็กๆก็ ไปดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าครับวันนี้ ก็ร้านแรกที่เรามาเจอครับก็จะเป็นพวก ไซนาดูแล้วก็พวกสนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไซนาดูเด็กนะครับไซนาดูน้อยน่าจะสักประถม ก็จะมีพวกต้นไม้พันไม้แปลกๆนะ อันนี้ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้กันแต่ว่าต้นแปลกดีดอกไม้มันสีแบบม่วงช้ำๆนะครับ ต้น ตลาดตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับมี ต้นญาญ่าหรือต้นมอนสล่านะครับ มีเหมือนกันนะ ก็จะเป็นต้นญาญ่าหรือต้นมอนสล่าใบธรรมดา แต่ใบด่างก็มีเหมือนกันนะ ครับ แล้วก็มีพวกหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะแต่ว่า ก็มีประมาณนึงนะ ก็มีพวกโซนกระถางนะครับ แล้วก็พวกหินอะไรประมาณนี้นะ กระถางเป็นพวกกระถางพลาสติกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวกฟอกอากาศพวกสนนะ พวกโกสนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สวยดีนะ พวกต้นไม้ฟอกอากาศก็มีนะ แล้วก็เป็นพวกไม้แขวน อันนี้ผมว่าต้นนี้มันสวยดีนะแปลกดีนะต้นนี้นะ ต้นนี้แปลกดีอะไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกัน แต่ว่าแปลกแต่สวยนะ ส่วนตัวคือต้องบอกว่าแปลกแต่ว่าสวย เขาไม่มีป้ายบอกนะว่าต้นไม้นี่คือเรียกว่าต้นอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามันสวยนะ มันก็สวยดีอะ ร้านนี้เป็นพวกกล้วยไม้นะแล้วก็มีพวกต้นไม้พันธุ์แปลกๆ อันนี้เขาเรียกอะไรวะเนี่ย
เอาไปกลับรถก่อน
โทษนะครับอันนี้เขาเรียกต้นอะไรอะครับพี่
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อเหรอครับ อันนี้เป็นพวกตระกูลแคคตัสนะ ร้านนี้มีพวกกล้วยไม้ไม้แขวน แล้วก็พวกแคคตัส อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีพวกหม้อข้าวหม้อแกงลิงด้วยนะครับ ยางอินเดียก็มีนะ ต้นอะไรไม่รู้ อ๋อครับอันนี้ต้นอะไรครับพี่
อันนี้หยกนำโชค
อ๋อหยกนำโชค อ๋อเห็นแปลกดีครับ อ๋อ อันนี้เป็นไม้มงคลครับหยกนำโชค แปลกดีนะ อันนี้เป็นหยกนำโชคนะ เป็นไม้มงคลนะ เป็นร้านวาเลนไทน์นะ แล้วก็มีพวกไม้แขวนไม้แปลกๆนะราคาก็50 บาท250 บาทนะ ร้านนี้ร้านแรกเลยมั้งเนี่ยที่ เดินเข้ามาแล้วเห็นมีป้ายราคาบอกนะแต่ก็ อันนี้พวกตระกูลโขดมั้ง เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกตระกูลโขดนะครับ เห็นไหม ถือเป็นพวกตระกูลโขดนะร้านนี้นะ ที่เดินเข้ามาก็น่าจะมีแค่ ร้านนี้ครับร้านที่ขายโขดนี่แหละที่มี ชื่อร้านคือ ร้านบ้านหนามการ์เด้นนะร้านนี้นะ ขายพวกโขดแล้วก็พวกตระกูลแคคตัสนะครับ ก็อันนี้เป็นร้านที่สองนะที่เดินเข้ามาแล้วก็จะมีป้ายระบุราคาไว้นะ ก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับราคาอยู่ที่30 บาทนะ30 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้ถ้าซื้อถึง10 ต้นนี้ราคาก็จะลดลงนะครับ ก็เป็นพวกตระกูลแคคตัสอะไรประมาณนี้นะ ก็สวยดีนะ คือมันมี เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเว้ยก็คือว่า เท่าที่สังเกตนะที่ตลาดต้นไม้แสงอารีการ์เด้นนี้นะ คือถ้ายังจำได้นะครับที่ผมไป รีวิว เมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมานี่ก็มีจุดที่สังเกตคือว่าที่ตลาดเนี่ย เขาก็จะเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังนะ ก็น่าจะเหมือนเปิดเพลงให้คนฟังแล้ว มันอาจจะได้สุนทรีแล้วก็ทำให้ต้นไม้นี่รู้สึก เติบโตเบ่งบาน อารมณ์ดีอะไรประมาณนั้นมั้ง ก็ที่สวนพฤกษชาตินี่ก็เจออยู่ร้านหนึ่งนะ เปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังนะ หรือเปิดให้ตัวเองฟังหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ฟอกอากาศนะขิงไม้งาม ก็จะเป็นพวก งาช้างอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ คืออีกอย่างนะครับต้องบอกว่าที่เดินเข้ามานี่ก็ส่วนมาก มี ร้านเขาก็จะปิดนะ บางร้านส่วนมากก็จะเปิดส่วนน้อยก็จะปิดนะ อ๋อเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ เห็นละสำหรับร้านนี้นะร้านอื่นไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันหรือเปล่านะ ก็มีพวก งาช้างนะร้านนี้นะสวยดีนะ โฮย่าหัวใจก็มี แล้วก็มีพวก ตระกูลพวกแคคตัส อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีพวกโขดนะก็ต้นไม้ก็ มีให้เยอะให้ดูเยอะนะก็หลากหลายดีแต่ว่า ก็ แต่ละชนิดแต่ละพันธุ์นี้ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ อ้าวครับร้านนี้ ร้าน ขิงไม้งามนะ ขิงไม้งาม ขิงไม้งามนี้ก็เห็นมี ต้นไม้เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ เช่นเคย มีต้นมอนเซล่า ไม่ว่าจะเป็นใบธรรมดานะอันนี้ต้นมอนเซล่าใบธรรมดา อันนี้จะรุ่นซักรุ่น ประถม อันนี้รุ่นประถมนะ เลยอนุบาลมาละ อันนั้นก็จะเป็นต้น มอนเซล่าหรือต้นญาญ่า น่าจะ มัธยมต้นละกันอันนั้นนะแต่เป็นใบด่าง ต้นญาญ่า ใบด่าง รุ่นมัธยมต้น อันนี้ต้นญาญ่า ใบธรรมดา อันนี้น่าจะเป็น รุ่นประถมนะ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะ ครับสรุปก็คือที่สวนพฤกษชาติ ที่อำเภอบางใหญ่ที่มาวันนี้นะครับก็ ตอนแรก ภารกิจคือพยายามจะ challenge ดูครับว่า จะมีสักตลาดไหมที่ เราไปรีวิวหรือไปเช็ค ไปตรวจสอบหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ย ตลาดแห่งนั้นจะไม่มีขายจะไม่ขายต้นญาญ่าหรือต้นมอนสเตอร่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมอนสเตอร่าใบด่างหรือใบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มาวันนี้ก็คือก็เช่นเคย ตลาดสวนพฤกษชาติแห่งนี้ก็มีขายต้น ญาญ่า หรือต้นมอนสเตอร่าไม่ว่าจะเป็นใบด่างหรือใบธรรมดา แต่ว่าที่สวนพฤกษชาตินี้ก็มีไม่ให้เยอะนะ มีอยู่2ร้านแล้วก็แต่ละร้านนี่ก็มีไม่กี่ต้น แสดงว่า ก็พอจะอนุมานได้ว่า ทุกตลาด ที่เป็นตลาดขายต้นไม้ครับ จะต้องมีต้นญาญ่าหรือต้นมอนสเตอร่าไม่ว่าจะเป็นใบธรรมดาหรือใบด่างต้องมีแน่ๆ ส่วนวันนี้ก็พอแค่นี้ละขอบคุณมากครับ ไปละ เดี๋ยวครับอย่าลืมกดซับให้ผมด้วยนะครับ